Zombie Apocalypse.
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย 100% วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 300,000 คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน เอาละครับผมกาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวของ Ahri Support นะครับให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะก็ตัวของ Ahri Support เนี่ยผมได้ทำคลิปแนะนำไปแล้วเนาะก็คือเป็นผู้เล่น100 ดาวนะครับในกลุ่ม LOL WildRift Thailand นะเขามาแนะนำนะครับก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นให้เพื่อนดูกันนะแบบงูงูปลาปลานะครับโอ้แล้วคาริสตาเขาห้าวอะไรครับเนี่ย sup เขายังไม่มาแต่เดินมาห้าวคนเดียวแบบนี้ first blood หรือเปล่าโอ้โหแต่บิดแข้งมาแล้วตัวของคาริสตาเนี่ยรอดไปได้ครับผมเสียแฟดไปแล้วนะ โอเค ต้นเกมก็อัพ2มากับ1นะ ตอนนี้ยังไม่มี charm ครับศัตรูเขาเกินใกล้ๆเนี่ยเราก็จะกด 2 กับ 1 ตอดเข้าไปครับ แต่ว่า 1 ไม่โดนนะ โอเค แต่ว่าเราก็ต้องระวังตัวของบริดแคลงให้ดีๆนะ ถ้าเกิดเขาดึงเราโดนเนี่ยมีโอกาสที่เราจะตายเองได้สูงมากนะโอเค ตอนนี้เราก็ยังกดดันเลนเขาได้อยู่นะ ตัวของคาริสตาครับ โดน skill 1เราเข้าไปอีกทีแล้วฟาร์มไม่ได้นะเราหาจังหวะ poke ทำไงก็ได้ให้ carry เราฟาร์มได้สบายที่สุดนะ แต่ว่าผมอยากจะเอาตัวของคาริสตานะ ถ้าเกิดผม flash ไป charm ได้เนี่ยมีโอกาสที่ผมจะเปิด first blood ได้ครับ โอ้โห แต่ว่าผมแฟดไปแล้ว charm ไม่โดนเรียบร้อยโดนบิดแข็งดึงตายเองเลย แล้วคาริสตาได้ first blood ไปแบบนี้ตัวของเคทรินได้ไหมไม่ได้ฮะ โอเค reset นะเมื่อกี้พลาดไปตัวหนึ่งครับฝั่งตรงข้ามฟื้นมาเลยนะ ต้องระวังนะอุ้ยแล้วผมโดนดึงอีกแล้วชิบหายแล้วทำไมอยู่พี่แกก็ดึงแม่นซะงั้นนะครับโอ้แล้วตัวของเอทอกเข้ามาแบบนี้ตัวของเคทรินผมรอดหรือเปล่า พยายามยื้ออยู่กด barrier โดนกระแทกแบบนี้อีกทีเดียวโอ้โหแต่ว่าแฟดออกมาได้สวยครับโอ้โหบิดแข้งคนนี้นี่อันตรายจริงๆนะโอเค ตอนนี้เราต้องเล่นไม่ประมาทแล้วนะครับบิดแข้งฝั่งข้ามเขาน่ากลัวนะครับนี่ charm โดนไปหนึ่งทีนะเมื่อกี้จะ charm โดนตัวของคาริสตาครับบิดแข้งวับกลับบ้านนะโดนเราเรียกมาคุยนะโอเคแล้วเขาเดินมาแบบนี้ระวังโดนดึงนะผมโดนไป2ตัวเลยครับตอนแรกก็ส่งมาดีๆนะเหมือนจะกดเลนเขาได้นะบิดแคร้งที่น่ากลัวเนี่ยคือบิดแคร้งที่ยืนนิ่งๆนะแต่ว่าเลนเราเนี่ยก็ไม่ได้แพ้อะไรมากเนี่ยเราก็ยังสามารถต่อได้อยู่ครับแล้วโซอี้เดินลงมานะถอยก่อนเคทลินถอยถอยถอยโอ้โหแล้วเพื่อนเราไม่ถอยด้วยแบบนี้ตัวโซอี้แปะรับโดนไหมไม่โดนนะครับผมตัวของคามิวนะพยายามจะเข้ามาแต่ว่าไอ้นี่ไม่โดนนะ skill 3แต่ว่าตัวของคาริสตาครับลึกเกินไปโดนเราฆ่าตายไปแล้วนะครับเราต้องเอาเมื่อกี้บิดแข้งดึงไปแล้วครับเราบอกระวังโดนบิดแข้งดึงนะโอเค จังหวะนี้ตัวของป่าเรามาช่วยโซนครับเราก็ยังมี skill ulti นะสามารถ poke ได้อยู่ครับโอเค แต่ว่าผมโดนหลับไปครับตัวของเคทลินพยายามยืนโซนให้อยู่นะเพื่อนเราก็ยืนให้อยู่แต่ว่าตัวของโซอี้นะครับปาดาวโดนไป2ที ตัวของบิ๊กแครงครับหลบดึงเราได้นะครับไม่ใช่หลบ charm เราได้ครับแต่เราก็หลบดึงเขาได้เหมือนกันโอ้โหแล้วเพื่อนเรามากันเต็มเลย4-5 ตัวนะแต่ทำอะไรไม่ได้ฮะทางด้านเลนกลางเพื่อนเราครับบวกกันยับครับตัวของมอร์กาน่าได้เอท็อกซ์ไปแต่ว่าตัวของเขามีก็โดนโซอี้เหมือนกันนะตัวของคาริสตามาอยู่ตรงนี้ครับเราแปะ charm ครับยืนนิ่งแบบนี้ครับผม auto ครับผมโดนตัวของมอร์กาน่าล็อกต่อเข้าไปแบบนี้ตัวของมอร์กาน่าเก็บได้ไหมแต่ว่าผมโดนนะครับผมตายซะงั้นนะเมื่อกี้จริงๆผมฆ่าตัวของคาริสตาได้นะอุ้ยเราล็อกไม่โดนนะแต่ว่าผมตั้งใจจะให้ตัวของมอร์กาน่าได้ kill นะแต่มอร์กาน่าปิด kill ไม่ได้ครับโดนผมโดนลุม damage ยืนไม่ไหวนะเดี๋ยวมาช่วยป่าเอาริฟนะครับผมตัวของเคลินน่าจะยืนไหวอยู่ถ้าไม่ห้าวนะแล้วฝั่งตรงข้ามครับเก็บตัวของมังกรน้ำไปเป็นที่เรียบร้อยครับรีฟตัวนี้นะยังไงเราก็ได้นะเพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาปล่อยครับเขาอยู่ล่างกันเยอะมากครับแล้วตัวของผมนะได้รีฟมาสแกนครับตัวของคามิลลอสมัยวืดนะครับโอเคเดี๋ยวผมอยู่ทางด้านเลนกลางมอร์กาน่าช่วยดันอยู่เดี๋ยวผมปล่อยตัวของรีฟเนี่ยให้ชนทางด้านเลนกลางได้อยู่นะโอเคตีนะครับผมตอนนี้ตัวของรีฟมันตีไม่ค่อยแรงแล้วนะครับผมต้องเหลือให้เลือดมันเหลือน้อยๆนะโอเคแต่ว่าน่าจะการันตี first turret ครับเดี๋ยวทีนี้เรากลับไปกันทางด้านเลนล่างต่อและเลนล่างเราครับเหมือนจะมีมวยกันหรือเปล่านะเพื่อนเราจับตัวของบิทแครงได้ครับแต่ว่าตัวของบิทแครงวิ่งเข้าป้อมไปได้แล้วตัวของโซอี้มาปาหลับใส่ตัวของคามิลครับแล้วตัวของโซอี้ครับเหมือนจะไม่มีแฟลชหรือเปล่าผมพุ่งเข้าไป charm แบบนี้โอเคได้มา1ตัวครับเป็น shutdown จากทางโซอี้ครับแล้วบิทแครงครับผมเดินมาดึงผมอีกแล้วนะโอ้โหเป็นอะไรกับผมวะเนี่ยดึงผมโดนตลอดเลยเดี๋ยวโดนเอาคืนครับนี่ charm ใส่เข้าไปอีกทีป้อมกำลังจะแตกแบบนี้ได้หรือเปล่าครับโอเคแล้วตัวของเคสลินครับเก็บตัวของบิทแครงไปได้นะครับผมโอเคแล้วตัวของคาริสต้าขึ้นไปทางด้านเลนบนแล้วตอนนี้ทางด้านเลนบนมี3ตัวนะเลนบนเรารับกำหนักมากๆต้องรีบกลับไปช่วยก่อนกดประตู warp มาทางด้านเลนบนครับแล้วใครกำลังตี blue อยู่ skill 1ไปโอ้โหแต่ไม่ได้ครับแล้วตัวของเอทอกอูแล้วเขาแฟดใส่เราเลยโหผมไปทำอะไรเขาเนี่ยใจเย็นนะฮะเลือดเหลือครึ่งหลอดครับตัวอาคาริมาโอเคหลบได้1ทีแต่ว่าครั้งที่2ยังโดนอยู่โอ้โหครั้งที่3เลือดเด้นมาเป็นข้อเลยโอเคต้อง charm ใส่แล้ว charm ไม่โดนชิปหายแล้วผมแบบนี้โอเคยังรอดอยู่ครับโอเคโอ้โหตัวเอทอก skill 1 skill 3เข้ามาผมไม่รอดนะแต่ว่าเพื่อนเราก็ยังปิด kill ไปได้ก็ยังถือว่าดีอยู่นะโอเคตอนนี้เราไม่ได้เดินกับ carry เลยนะคือแบบว่ามาเดินทำเกมอย่างเดียวเลยครับรอเล่นกับเพื่อนนะแล้วจังหวะนี้โซอี้เดินพลาดเข้ามาครับโดน combo เข้าไป1ทีตัวแตกไปเลยครับผมโดน charm ขยับไม่ได้นะของเราเนี่ยเริ่มมาแล้วครับตัวของคาริสต้าครับผมมีวอร์ดเดินผ่านวอร์ดแบบนี้เจอ combo เข้าไปครับวอเตอร์เบล ulti ครับผมนี่ครับไหลครับไหลนี่ครับตัวของอาคาริสต้าไม่ได้เล่นครับตอนนี้มี ulti สามารถพุ่งได้หนึ่งทีสามารถเข้าไปชาร์จตัวของบิทแครงได้แต่ว่ามีโล่เด้งขึ้นมาตัวของอาคาริเก็บงานได้ไหมโอเคแล้วอาคาริเป็น double kill ครับเก็บตัวของบิทแครงไปได้ครับผมโอ้โหพลังทีมเวิร์กเราดูดีกว่านะช่วงต้นเกมเนี่ยฝั่งตรงข้ามดูจะได้เปรียบเรานะครับผมแต่ไปมาเหมือนเกมมันเริ่มไหลมาทางเราแล้วนะตอนนี้โอเคป้อมกลางครับ creep เข้าแบบนี้มีเคสวินอยู่น่าจะได้หรือเปล่าแล้วตัวของโซอี้พยายามจะเข้ามากันครับแต่ว่าไม่น่าจะกันไหวนะเพราะเรามี4ตัวเลยนะครับได้ป้อมแล้วก็ถอยก่อนนะไม่ประมาทนะครับแล้วเหมือนฝั่งตรงข้ามจะเปิดมังกรกันนะครับผมเป็นมังกรไฟด้วยเราต้องเดินโซนให้เพื่อนครับเรามี ulti พร้อมนะเดี๋ยวเรารอ charm ครับใส่ตัวของคาริสต้าครับโอ้โหเรายืนนิ่งแบบนี้เป้านิ่งแบบนี้ครับโดนครับของ combo หนึ่งครับผมหายไปเลยครับแล้วเพื่อนเราครับเหมือนกำลังจะเข้าต่อแล้วจังหวะนี้มังกรกำลังจะตายครับผมแต่ว่าตัวของเคสลินเก็บตัวปิดแข้งไปได้แล้วตัวของมังกรนาก็แย่งมังกรไม่ได้แต่ผมโดนคาบอกครับแต่ว่าผมมี ulti นะ ผมสามารถพุ่งได้อีกหนึ่งครั้งสามารถเข้าหาตัวของเอท็อกได้ถ้าเพื่อนเราเข้าครับเรียบร้อยครับผมแล้วเพื่อนเราเข้านะ ตัวของโซอี้ครับผมต้องแฟดออกไปแต่จังหวะนี้ครับเรามีความเป็นทีมเวิร์กมากกว่ากดตัวทองแบบนี้ไม่น่ารอดครับเรียบร้อยเป็น double kill เข้าไปครับแต่ว่าตัวของไซออนครับกันบ้านครับดันบ้านครับเราต้องรีบกลับไปกันก่อนนะ fight หน้ามังกรเนี่ยถือว่าทีมเราทำได้ดีมากครับแต่ตัวของไซออนเนี่ยแยกเนียนดันจนถึงป้อมในแล้วนะตอนนี้แล้วมีแค่ผมกับตัวของมอร์กาน่าเท่านั้นครับแล้วเขาพยายามจะง้างครับโดนเรา charm ขัดเอาไว้ครับผมแต่ตอนนี้ damage ไม่เพียงพอต่อการฆ่าตัวของไซออนนะครับผมไซออนพยายามจะถอยไปแล้วครับโอเคแล้วเขาง้างแบบนี้เรากด charm ใส่ครับจังหวะนี้ตัวของเพื่อนเราครับคามิลมาช่วยต่อครับเป็น3 รุม 1นะตอนนี้เอาไม่ลงจริงๆครับตัวของไซออนครับกำลังวิ่งไปทางด้านเลนกลางครับ ulti เราจะมาในอีก10วิไม่น่าทันครับแล้วเรา charm ไม่โดนครับมีการเก็บฮันนี่ฟุตแต่ว่าเรามีตัวของตัดโล่อยู่ครับผม charm เราจะมาอีก2วินะครับผมจังหวะนี้ตัวของไซออนเรากด ulti หนีไปแล้วครับผมโอ้โหเป็นการล่อซื้อที่สวยงามมากๆแต่ว่าตัวของคาริสต้าครับเหมือนจะเดินมาช่วยเพื่อนแต่ตอนนี้โดนเพื่อนทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยครับโดน charm ฆ่าตายไปนะไอเป็นว่ามาตายแทนไซออนซะงั้นนะครับผมแล้วตัวของเอท็อกซ์ครับตอนนี้โดน combo เราเข้าไป1ข้อนะครับติดไปครึ่งหลอดแล้วอยู่ๆก็กด ulti กลางปีกครับผมเหมือนแค้นครับผมแล้วแค้นครับแค้นแล้วผมกำลังจะตายครับดีนะที่มีตัวของแบ็กชิลมอร์กาน่าอยู่นะก็เลยไม่โดนซ็อก knock up นะครับผมก็เลยรอดมาได้นะตัวของเอท็อกซ์ครับผมโดน charm ใส่เข้าไปเรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งตัวครับผมจังหวะนี้นะฝั่งตรงข้ามเหมือนจะแบบว่าเล่นบวกอย่างเดียวแล้วนะตอนนี้นะครับสถานการณ์คือไซออนเนี่ยพยายามแยกดันอยู่แบบป้อมเละเทะไปหมดเลยแล้วไม่มีใครสามารถไปกันเขาได้เลยนะแต่ว่าทางด้านเลนกลางครับแบบนี้ผมเข้าหาโซอี้ได้นะครับเนี่ย ulti เข้าไปแผดเผาครับเรียบร้อยตัวแตกไปครับตัวของบิทแคร้งแฟดหนีไปแต่โดน charm เข้าไปครับตัวของเอท็อกซ์เนี่ยครับผมทางด้านเลนบนครับเข้าไปช่วยเพื่อนซะหน่อยแต่ว่าไม่ต้องแล้วตัวของอาคาริ burst ตัวของเอท็อกหายไปเลยครับโอเค แบบนี้เราน่าจะได้ป้อมคืนอยู่นะไซออนพยายามแบกเกมอยู่แต่ตอนนี้ทีมกันไม่ไหวครับแล้ว ไซออนวิ่งมาแต่ว่าเราหลบได้ครับแต่ตัวของอาคาริโดนเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะมี inhibitor เกิดตรงทางด้านเลนกลางครับแต่ว่าเพื่อนเราทางด้านเลนบนนะกำลังบวกกันอยู่นะครับผมแต่เหมือนว่าเพื่อนเราจะเก็บตัวของไซออนได้ครับตัวของคาริสต้าครับเดินมาแต่ว่าผม charm ไม่โดนนะไปติด minion แต่ว่าตัวของคาริสต้ากำลังจะตายครับแฟดตามเข้าไป skill 2ใส่ครับเรียบร้อยครับแบบนี้ตายถึง4ตัวสามารถจบบ้านได้หรือเปล่าครับผมแต่ว่าเหมือน minion จะไม่เพียงพอนะครับผมต้องเอา minion ทางด้านเลนบนเดินขึ้นมาก่อนนะโอเค minion ทางด้านเลนกลางก็มาแล้วนะน่าจะจบได้ครับแล้วตัวของโซอี้พยายามกันบ้านอยู่แล้วมีตัวของบิทแคร้งเดินใส่เข้ามาแบบนี้ครับผมโอเคครับน่าจะยังจบไม่ได้เพราะฉะนั้นเราถอยก่อนครับเราไม่กล้าเสี่ยงนะและเหมือนตัวของเอท็อกจะเดินมาเห็นว่าเรากำลัง warp อยู่แต่มอร์กาน่าล็อกไม่โดนครับโอ้โหแล้วตัวของเอท็อกแฟดใส่เราอีกแล้วแต่ตอนนี้เราโดน skill 2เอท็อกอยู่ครับแล้วโดนตัวของโซอี้มาหลับใส่แบบนี้ผมไม่รอดแล้วหรือเปล่าแต่ว่าดีนะตัวมอร์กาน่าล็อกโดนครับแบบนี้เก็บฮันนี่ฟุตนะมี skill นะครับผม ulti สามารถพุ่งได้อีกรอบนึงครับแล้วตัวของเอท็อกครับเหมือนจะไม่ถอยครับวิ่งใส่เข้ามาแบบนี้เรียบร้อยตายไปครับ legendary ครับตัวของโซอี้ครับผมแต่ว่า charm ไม่โดนติดตัวของ minion นะตัวของคาริสต้ามาต่อแต่ว่าไม่เล่นนะครับแบบนี้เราไปเอามังกรน้ำแข็งได้นะตอนนี้ทุกอย่างพร้อมเลยครับผมเดี๋ยวเราไปทางด้านเลนกลางเลยนะเราไปอจบกันดีกว่ามังกรเราก็ได้ครบแล้วตัวโซอี้ตายไปแล้วครับโอ้แล้วโดนนะเรา burst ใส่เข้าไป combo ตัวระเบิดเข้าไปเลยครับตัวบิทแคร้งคาริสต้าหายไป ตัวของเอท็อกพยายามจะมาเล่นต่อครับแล้วโดนเรานะ combo เข้าไป 1 ชุดครับเรียบร้อยตัวแตกไปแต่เป็นตัวของมอร์กาน่าที่ได้ double kill นะครับตัวของไซออนพยายามกันบ้านอยู่แต่ตอนนี้ดันไม่ไหวเลยครับฝั่งเราดันเข้ามาทางด้านเลนกลางนะแต่ว่า minion หมดครับแต่ว่าไซออนเลือกที่จะ warp กลับบ้านมาเลือกที่จะมากันบ้านครับไม่ดันสู้นะแล้วตัวของไซออนครับเดี๋ยวดูซิว่าเขาจะสามารถกันได้หรือไม่ครับผมตอนนี้คือที่แกถึกมากนะแล้วโดนตัวของมอร์กาน่าล็อกบวก ultimate เข้าไปครับผมแล้วโดนตัวของอาคาริ burst damage ใส่เข้าไปแต่ว่าเป็นตัวของเราที่ปิด kill ได้นะครับพยายามจะต่อยเพื่อนของเรานะครับแล้วตัวของไซออนนะครับสามารถเก็บตัวของมอร์กาน่าไปได้แต่ก็ได้เท่านั้นนะครับตอนนี้นะครับผมไปดัน minion ก่อนนะ minion กำลังจะเข้าเลนครับก่อนที่ฝั่งตรงข้ามจะเกิดเดี๋ยวจะจบบ้านไม่ได้นะครับโอเคถ้า minion ทางด้านเลนกลางเข้าแล้วเราลุมตีบ้านเนี่ยน่าจะจบนะ GGWP ได้เลยแล้วตัวของโซอี้ครับตัวของคาริต้าบิดแคลงกำลังเดินมานะครับผมแล้วตัวบิดแคลงครับดึงไม่โดนครับตัวของเพื่อนเราตีบ้านแตกไปครับ GGWP ครับผมโอ้โห นี่คือพลังของ Ahri Support นะครับผมเป็น support ที่สามารถไหลใน teamfight แล้วก็ burst ตัวของ carry ได้นะโอเคครับสกอร์รวมในเกมนี้ก็เป็น 98% นะครับผมได้ S นะครับผมตัวของ Ahri Support นะครับ MVP นะไปดูซิว่าจะเป็นของใครนะครับแต่เป็นตัวของมอร์กาน่านะครับผมที่ได้รับ MVP ไปนะก็ต้องให้เขาไปครับเกมนี้เขาเดินดี save สวยนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับตัวของ Ahri Support นะอ้าวแล้วคู่ดูโอของเขาหลุดเหรอ ต้นเกมบิดแคลงน่ากลัวมากเลยนะหรืออาจจะทะเลาะกันหรืออะไรกันหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเขาเล่นดีๆเนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาก็น่ากลัวอยู่นะแต่ว่าคือฝั่งเรามีความเป็นทีมเวิร์กมากกว่านะคือเติมอะไรกัน save กันสวยนะครับผมเนี่ยครับผมหลักๆเลยครับตัวของอารีเท่าที่ผมลองเล่นมาเนี่ยคือ damage ของมันมหาศาลอยู่แล้วเพราะมันไม่ใช่ support โดยธรรมชาตินะแต่พอหยิบมาเล่น support เนี่ยคือเราสามารถแบกทีมได้จากการที่เข้าไปไหลใน teamfight ไป charm ใส่ศัตรูตัวบางๆ แล้วก็ charm เขา burst damage ให้หายไปได้อย่างที่ผม burst ตัวของคาริสตาไปครับแล้วพอฆ่าได้ไหลได้เนี่ยมันได้เด้งเลือดกลับคืนมาแล้วตัวของอาริจะสามารถ ulti พุ่งได้เรื่อยๆนะมันทำให้แบบว่ามี mobility ที่สูงนะครับผมแล้วก็มี damage ที่เพียงพอต่อการจ่ายใน teamfight เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่หยิบมาเพื่อที่จะมาแบกทีมนะสำหรับ support อารินะครับผมก็ใครที่ลองเล่นแล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้างเนี่ยก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ อันนี้คือเป็นคอนเทนต์ที่มี100ดาวแนะนำมานะสำหรับตัวของ Ahri Support ผมเคยทำคลิปแนะนำอยู่นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นหลบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate อยู่ใต้ description เลยโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายครับ